เดี๋ยวนี้อะไรก็ต้อง
เดี๋ยวนี้อะไรก็ต้องออนไลน์
ใช่
ไม่มีเวลาไปเดินซื้อเนาะ
ไม่ได้ไปเดินไปแบบ อะไรแล้ว เดี๋ยวนี้ถ้าใครเปิดร้านนี่คือแบบเศร้าเลยนะลูกค้าไม่ค่อยเดินแล้วเขาสั่งออนไลน์
จริงเหรอเดี๋ยวก็มี
ไม่เหรอ
<laughs> พี่ก็ยังขายดีอยู่นะเนี่ยหมด
<laughs>
หมด
อ่า
อยู่
อาศัยอยู่ดึก <laughs> เก็บตกไป
อยู่ไกลไหมคะพี่
ไม่ไกล
พี่อยู่ไกลไหม
ไม่ไกลเทิดราชัน
อ๋อเท่าได้
ประมาณ10 นาที
ดีแล้วล่ะพี่ยังมีงานทำ
เนาะ
เดี๋ยวนี้คนก็ตกงานเยอะ
ใช่
โรงงานก็ปิดตัวเยอะพี่เศรษฐกิจไม่ดีเป็นทุกค่น
ใช
นี่ใกล้จะสุกแล้วเยิ้ม
ของน้องเอาสุกกว่านี้ใช่ไหม สุกกว่านี้หน่อย
ๆหนูชอบกินไข่เจียว
เป็นไข่เจียวเหรอ เป็นไข่เจียวใช่ไหมคะ
แต่ว่าอยากกินห่อหมกไง ก็เลยไม่รู้จะสั่งยังไงห่อหมกไข่เจียวเอ้ยไม่ใช่ไข่เจียว <laughs> ห่อหมกปลาหมึก
ไข่เจียวแล้วใส่เป็นพริก
เครื่องห่อหมกใช่ไหมพี่นี่เสร็จแล้ว
ด้วยไหม
หนูจ่ายเงินแล้วนะพี่เดี๋ยวเอาไปให้เขาก่อน
แถมข้าวจ้ะ แถมข้าวให้
ขอบคุณค่ะอันนี้พี่ไปซื้อข้าวมาปะ
ใช่ไปซื้อข้าวมาวิ่งซื้อข้าวให้พระซื้อข้าว
อันนี้มันต้องกินกับอะไรไหม
พริกน้ำปลา
พริกน้ำปลา น่ากิน ค่ะ เสร็จแล้ว